ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ เก้า ฟัน เก้า เจาะ สี่สาม สี่หก สี่แปด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด ตัวเน้น เก้าเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดสี่ห้า และ สามเก้าเจ็ด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ